ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ รู้อย่างนี้เป็นคนดีตั้งนานแล้ว เล่ม 3 เขียนโดยรองศาสตราจารย์ดร.สุจิตราอ่อนค้อม หนังสือเล่มนี้เป็นคัมภีร์แห่งชีวิต ทำให้คุณเลิกคิดสร้างบาป บทที่ 14 สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ฉบับนี้เริ่มด้วยการตอบจดหมายของคุณกอบกุล อันที่จริงไม่อยากเรียกว่าตอบ เพราะไม่มีอะไรที่ต้องตอบมากนัก แต่อยากลงจดหมายของบุคคลที่สละโลก เข้าถึงความจริงของโลกและชีวิต ที่สำคัญคือคิดอะไรอะไรคล้ายคลึงกับอาจารย์มากเลยค่ะ หนูได้อ่านบทความของอาจารย์ซึ่งได้รับรางวัลนักคิดใหม่ ขออภัยด้วยนะคะ หากภาษาไทยของหนูผิดพลาดประการใด เพราะความจำเป็นในการดำรงชีวิตตั้งแต่เล็กจนโต หนูจำเป็นต้องใช้ภาษาที่สองเป็นภาษาแม่ ภาษาไทยของหนูจึงไม่แข็งแรงนัก หนูได้ไปกราบหลวงพ่อจรัญเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2546 แต่ก็ผิดหวังที่ไม่ได้พบอาจารย์ เพื่อจะเรียนอาจารย์ว่าหนูภูมิใจมากที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง กล้าพอที่จะเขียนความจริงของโลกปัจจุบัน ความเสื่อม และต้นเหตุในการดำรงชีวิตที่หักเห เพราะมนุษย์หันไปยึดเอาเครื่องกระป๋อง คือคอมพิวเตอร์ เป็นแม่แบบในการดำเนินชีวิต พ่อแม่ทุกคนจะต้องให้ลูกมีคอมพิวเตอร์ เพราะเดี๋ยวไม่ทันเพื่อน ข้อมูลไม่พอ ลูกต้องใช้เพื่อความเท่าเทียม หนูอายุ 47 ปี ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากแล้ว หนูคิดว่าสิ่งที่อยู่ในกะโหลกของเราและจิตที่ได้รับการขัดเกลานั้น มีค่ามากกว่าเน็ต หรือเทคโนโลยีทั้งหลายทั้งปวง มนุษย์ทำไมไม่รู้จักหยุดตัวเองสัก1 นาทีต่อวัน คิดก่อนตัดสินใจว่าทำเพื่ออะไร บางคนก็ทำเพื่อสนองความโลภ อำนาจ ตำแหน่ง โดยเพิกเฉยต่อความตายหรือความเจ็บปวดที่ผู้อื่นได้รับ ดังภาพที่หนูได้แนบมาด้วยนี้ ในสงครามอิรัก หนูไม่รู้ตื้นลึกหนาบางมากนัก แต่หนูทำงานด้าน Export หนูได้คุยกับ buyer ชาวยิว ผู้กุมเศรษฐกิจของ USA เขาบอกว่า จุดจุดจุด is really bankrupt they are really full of plastic money วงเล็บเปิด ที่ใส่จุดจุดจุดไว้เป็นคำเรียกประชาชนของประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่ง ซึ่งผู้นำมีนิสัยเป็นอันธพาล เกเร ชอบข่มเหงรังแกประเทศที่เล็กกว่าแต่รวยกว่า ไม่ฟังเสียงประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศที่ไม่อยากให้ทำสงคราม ดื้อรั้นเผด็จการ หลงไหลมัวเมาในอำนาจ อาจารย์ วงเล็บปิด ถ้าผู้เป็นลูกไม่ฟื้นฟูเศรษฐกิจก็แย่แน่ๆ และแล้วสงครามเพื่อต้องการปล้นน้ำมันและกอบโกยเพื่อตัวเองก็เกิดขึ้นอย่างไร้มนุษยธรรม อีกทั้งยังใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นอีกต่างๆนานา น่าเศร้าใจมากเพียงใดที่บุคคลผู้เรียกตนเองว่าผู้ซีวิไลซ์นั้นไม่ต่างกับโจร แล้วยังกลบเกลื่อนได้ด้วยหน้ากากอันเย็นชาว่าเป็นเรื่องธรรมดาโลก ดีที่หนูเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อจึงต้องท่องให้ขึ้นใจว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม โดยเฉพาะกรรมเดี๋ยวนี้อยู่ในคอมพิวเตอร์เสียด้วย แชททีเดียวอาจเกิดอะไรขึ้นก็ได้ ข้อเขียนของอาจารย์เสียดายจังเลยที่ยังไม่มีเรื่องอเมริกากับอิรักออกมา แต่ถึงจะให้องค์สมเด็จพระพุทธเจ้ามาโปรดเขาเหล่านั้นก็หนาเกินจะโปรดแล้ว เพราะอัตตาสูงเกินพระเทวทัตละมังคะ ได้แต่หวังว่าชนชาติมนุษยชาติ ขอให้รู้จักสำนึกในบาปบุญคุณโทษ แม้ในนาทีสุดท้าย เช่นท่านพระเทวทัตก็ยังดี แต่หนูกลัวว่ายาก อาจารย์คะ เกี่ยวกับความเรียงซึ่งอาจารย์มีต้นฉบับภาษาอังกฤษอยู่แล้วนั้น จะรังเกียจไหมคะ ถ้าหนูจะขอจองไว้เพื่อเป็นสิ่งพิจารณาสติและโลกในเวลาเดียวกัน ด้วยตัวหนูเอง หนูไม่มีสิ่งใดต้องเป็นของหนูอีกแล้ว หนูพร้อมที่จะเดินทางแสวงธรรมได้เลย แต่ติดที่หนูรับปากกับคุณพ่อคุณแม่ท่าน ก่อนท่านสิ้นเมื่อปี 2534 และ 2539 ว่าจะดูแลพี่ชายซึ่งอยู่ในสภาวะ vegetative แล้วให้กลับมาเป็นคน 75% คิดว่าหลวงพ่อจรัญท่านคงจำได้ เพราะเป็นคนเดียวที่รักษาที่ศิริราช และมีอะไรคล้ายๆกับที่หลวงพ่อเคยต้องถูกดูแลในช่วงที่ท่านคอหัก ท่านจึงเมตตากรุณาพี่ชายหนู ซึ่งปัจจุบันหนูคอยให้พี่อาการดีพอตัดสินใจชีวิตของพี่เองได้ หนูก็จะลาไปแสวงธรรมด้วยตนเอง ทุกสิ่งที่ล้อมรอบหนูอยู่ทุกวันนี้ ไม่มีสิ่งใดเป็นของหนูเลย หนูยืมโลกมา บ้านหรือร่างกาย ดวงตา โลหิต หนูบริจาคหมดแล้ว หนูคอยเวลาที่จะได้แสวงธรรมเท่านั้น เพราะสัจจะที่ให้ไว้แก่บิดามารดาก่อนท่านสิ้น ตอนแรกหนูไม่ยอมรับปาก แต่เมื่อเห็นท่านป่วยด้วยโรคมะเร็งทั้งคู่ แต่ก็สู้เพื่อลูกๆ หนูจึงตัดใจยอมรับหน้าที่นี้ ซึ่งก็เป็นเวลา 12 ปีแล้ว หนูก็ดีใจที่ชาตินี้ได้ทำหน้าที่ที่พอใช้ได้ได้บ้าง ให้กับคุณพ่อคุณแม่ แต่อย่างอื่น หนูพิจารณาแล้ว หนูเป็นคนที่แย่มากเลย เพราะไม่รู้จักสร้างชื่อเสียง วัตถุและครอบครัวตามกฎของสังคม เลยเรียกว่าในภาวะสังคมหนูได้คะแนนศูนย์ อาจติดลบเสียอีกด้วย สุดท้ายนี้ขอให้อานิสงส์ที่อาจารย์สร้างสิ่งดีๆไว้ให้แก่อนุชนรุ่นหลังนี้ จึงขอให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงนำทางให้อาจารย์พบเอกประภัสสรด้วยเทอญ คุณกอบกุลคะ นานๆอาจารย์จะได้อ่านจดหมายของสมาชิกที่มีอะไรคล้ายๆอาจารย์ เช่นทัศนคติที่มีต่อประเทศมหาอำนาจประเทศนั้น ความเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน ท่าทีต่อชีวิตที่คล้ายคลึงกัน อาจารย์เป็นคนที่ไม่เคยได้รับสิ่งที่เรียกว่า
Joie de vivre.
เป็นคำฝรั่งเศสแปลว่าความอิ่มเอมในชีวิต แล้วจิตใจก็โน้มน้อมไปทางธรรมตั้งแต่สมัยเป็นเด็กก่อนเข้าโรงเรียน คงเป็นด้วยว่าเคยสร้างบารมีทางนี้มาแต่ครั้งอดีตชาตินั่นเอง ณ บัดนี้อาจารย์หาคำตอบให้กับชีวิตได้แล้วว่า ทำไมทั้งๆที่มุ่งหมายพระนิพพานมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ต้องมามีลูกมีครอบครัว ที่เป็นดังนี้เพราะต้องใช้กรรมที่เคยทำไว้กับผู้ชายคนหนึ่ง เขามาทวงเราก็ให้เขาไป หมดกรรมแล้วก็มีอันต้องพลัดพรากจากกัน เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2546 อาจารย์ก็ต้องพบกับความพลัดพรากอีก คือคุณพ่อจากไป แม้จะเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต อาจารย์ก็อดเศร้าโศกเสียใจไม่ได้ เพราะความที่ยังเป็นปุถุชนเต็มตัว งานสวดพระอภิธรรมศพคุณพ่อจัดขึ้นที่วัดสว่างวง อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ กำหนดงานพระราชทานเพลิงศพในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2547 เวลา 16 นาฬิกา ช่วงที่สวดพระอภิธรรมมีอยู่คืนหนึ่ง อาจารย์ไม่ได้อยู่ในงาน คือคืนวันที่ 30 ตุลาคม 2546 เพราะต้องมาทำธุระให้พระลูกชายและพระหลานชายที่กรุงเทพ ลูกและหลานบวชวันที่ 26 ตุลาคม เพื่อให้คุณตาเห็นผ้าเหลืองก่อนจะเดินทางไปสู่สัมปรายภพ บังเอิญพ่อของลูกชายมางาน น้องสาวซึ่งเป็นลูกของน้าแอบโทรมาเล่าให้ฟัง น้องสาวได้ถามพระลูกชายของอาจารย์ว่า ท่าทางโยมพ่อกับโยมแม่จะกลับมาคืนดีกันนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นพระจะว่าอย่างไร พระลูกชายตอบว่าเป็นไปไม่ได้หรอกโยมนะ โยมแม่เขามีความสุขแล้ว เห็นว่าจะไปปฏิบัติธรรมอยู่ประเทศอินเดียตอนเกษียณ อาจารย์ฟังน้องสาวเล่าแล้วก็นึกชมพระลูกชายว่าช่างรู้ใจโยมแม่เสียจริงๆ คนที่มองโลกแบบเดียวกับคุณกอบกุลและอาจารย์คงมีไม่มากนัก เผลอๆเขาอาจว่าเราเพี้ยนก็ได้นะคะ เพี้ยนก็เพี้ยน ถ้าความเพี้ยนจะนำเราไปสู่ความสิ้นสุดแห่งการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏได้ เห็นด้วยไหมคะ ขออภัยที่ไม่ได้นำภาพที่ส่งมาให้นั้นลง คิดว่าท่านผู้อ่านคงได้เห็นจากหนังสือพิมพ์แล้ว เป็นภาพของเด็กชายอาลี อิสมาเอล วัย 12 ขวบ ที่ถูกภัยสงครามในอิรัก ทำให้เสียแขนทั้งสองข้าง หากแกก็นอนยิ้มดูรายการฟุตบอลโลก เพราะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรายการฟุตบอล จดหมายฉบับต่อไปเป็นของคุณรัฐ ขอให้ตอบส่วนตัว แต่อาจารย์เห็นว่ามีประโยชน์กับผู้ปฏิบัติธรรมมาก จึงขออนุญาตตอบในบทนี้ คงไม่ว่ากันนะคะ พระพุทธองค์ตรัสว่า สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมชำนะการให้ทั้งปวง คุณรัฐก็จะได้บุญกุศลจากธรรมทานในครั้งนี้ด้วย และหากผู้ปฏิบัติธรรมท่านอื่นๆ มีปัญหาอย่างเดียวกัน จะได้รู้วิธีแก้ คุณรัฐเขียนมาดังนี้ ก่อนอื่นขอแสดงความดีใจด้วยที่อาจารย์ได้รับรางวัลที่ทรงเกียรตินั้น จากศาลาธรรมโอสถจนมาถึงใต้ร่มมณฑารพ ไม่เคยเลยที่จะรบกวนอาจารย์ ฉบับนี้จึงเป็นฉบับแรก ยิ่งนานวันความเชื่อมั่นในใจก็นับวันแต่จะเพิ่มพูน และรู้สึกปลื้มที่ได้ติดตามผลงานของอาจารย์ ถ้าไม่มีบุญคงไม่ได้สัมผัส ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่สนใจพระพุทธศาสนาพอสมควร จึงได้พยายามค้นคว้ามาบ้าง แต่ไม่มีความรู้อะไรมากมายนัก เมื่อพ.ศ. 2541 ดิฉันเริ่มค้นคว้า ได้มาเท่าที่สถานที่นั้นจะมีได้คือตามห้องสมุด พอปี 43 ถึง 44 ก็เริ่มปฏิบัติบ้าง แต่ไม่ต่อเนื่อง มาปฏิบัติจริงจังเมื่อประมาณ 3 เดือนมานี่เอง ก็เริ่มท่องพาหุง ไหว้พระสวดมนต์ และท่องอิติปิโสเท่าอายุบวก1 เพราะเป็นหนี้ 20,000 เลยคิดว่าเป็นเคราะห์ จึงคิดอยากสวดอิติปิโสสะเดาะเคราะห์ 2 เดือนผ่านไปเกิน100ค่ะ มีคนใช้หนี้ให้ ตอนนี้สบายเลย พอเห็นอานิสงส์อิติปิโสและพาหุง กำลังจิตเข้มแข็งขึ้น ก็เลยแถมท้ายด้วยการนั่งสมาธิ แต่กลับเจออุปสรรคใหญ่หลวงค่ะ แก้ไม่ตกจึงต้องเขียนจดหมายฉบับนี้ เป็นการปรับทุกข์แบบส่วนตัวนะคะ อุปสรรคที่ว่านั้นคือนิวรณ์ตัวที่3และตัวที่4 สองตัวนี้ร้ายกาจนัก จะกำจัดด้วยวิธีใด จิตของตัวเองก็ร้ายกาจพอกัน กำลังของจิต อานุภาพของจิตและความสามารถของจิต ดิฉันคิดว่าอาจารย์ต้องเคยสู้กับมันแน่ๆเลย และอาจารย์ต้องรู้แน่ๆในความสามารถของมัน และวิธีเอาชนะมันด้วย มายากลลวงสารพัดที่มันงัดออกมาแสดง แสดงว่ามันไม่ยอมแพ้เราแน่ๆเลย มันดิ้นรนจนสุดฤทธิ์ อาจารย์คิดว่าเป็นการกระทำของจิตหรือกิเลสคะ พอจับมันได้อยู่หมัดคือจับจิต มันทำเป็นอยู่นิ่งๆ น่ารักน่าสงสารดีหรอก แต่พอเราตายใจหลงปลื้มว่าเอามันอยู่ ความรู้สึกมันคันยุบยับไต่ยั่วเยี้ยไปทั่วทั้งตัวเหมือนมด ยิ่งเฉยยิ่งรุนแรงขึ้น ในที่สุดต้องลืมตา ไม่มีอะไรเลย กลลวงค่ะ หลายครั้งหลายครา เนิ่นนานเข้า เนิ่นนานเข้า เรารู้ทันทีค่ะ วิธีนี้มันแกล้งดิฉันไม่ได้ผล มันเริ่มวิธีใหม่ แต่กว่าจะรู้ตัวก็หลงกลมันเรื่อยมา เป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนั้นกำลังควบคุมจิตให้นิ่งสงบ จดจ่ออย่างสดใสอยู่กับลมหายใจ รู้สึกยินดีนิดหน่อยที่คุมจิตอยู่ได้ ทุกขเวทนาเกิดอย่างรุนแรงแจ้งชัดเพราะนั่งนาน นานสำหรับดิฉันนะคะ ดิฉันก็ปลอบจิตตัวเองว่าทนหน่อยนะ บริกรรมครบอีกหนึ่งรอบก็เลิกแล้ว บริกรรมด้วยการนับลมหายใจเข้าออกเป็นคู่คู่ 1 1 2 2 3 3 จนถึง 10 10 จิตก็เชื่อฟังดีค่ะ แจ่มใสมากเลย เห็นตัวเลขแต่ละตัววิ่งเข้าวิ่งออกชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น บริกรรมเป็นเลขไทย กลิ่นเป็นเหตุค่ะอาจารย์ กลิ่นเหม็นไหม้รุนแรงมากเลย ตอนแรกไม่สนใจค่ะ ยังคงนับไปเรื่อยๆ ครู่เดียวพร้อมกับกลิ่นไหม้นั้น จิตมันกระซิบดิฉันว่าไฟไหม้ ดิฉันตกใจเชื่อตามมันค่ะ คิดว่าไฟไหม้มุ้งแน่ๆเลย นั่งสมาธิในมุ้งค่ะ เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าไอ้ตัวที่มาไต่ยั้วเยี้ยตามตัวนั้น มันไม่ใช่มดแน่ ได้ผลค่ะ จึงใช้วิธีนี้มาเดือนกว่า ลืมตาเลยค่ะ แต่ความจริงที่ปรากฏก็คือ มุ้งอยู่ไกลจากเชิงเทียนเป็นเมตร เทียนวับวับอยู่ตั้งไกล ธูปก็ดับไปจนไม่เหลือแม้ควัน อุปาทานแว่วเข้าหูคล้ายเสียงหัวเราะเยาะแล้วเลือนไป ถูกหลอกอีกแล้วเรา สรุปแล้วอยากให้อาจารย์ช่วยค่ะ ช่วยแนะนำหนังสือเกี่ยวกับสมถวิปัสสนากรรมฐานให้ด้วย หรือหากอาจารย์มีกราบขอความกรุณาด้วยค่ะ สักเล่มนึกว่าให้ทาน เคยอ่านเจอคำแนะนำในหนังสือสมาธิเป็นหนังสือเก่านานมาแล้ว แนะนำให้หาอ่านในอานาปานสติสูตร ว่าเป็นข้อความที่ติดต่อกันตลอดสาย 16 ขั้น จนตลอดเรื่อง นับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติไปจนถึงการรู้ว่าสำเร็จแล้วนั้น เป็นหนังสือแบบใด อีกเล่ม อานาปานสติของอาจารย์พรรัตนสุวรรณ คงนานมากแล้วจะยังมีขายอยู่ที่ใดคะ ตามร้านหนังสือในอุดร รู้สึกว่าไม่มีค่ะ ช่วยกรุณาแนะนำดิฉันด้วย ส่วนมหาสติปัฏฐานสูตรนั้นได้อ่านแล้วค่ะ และปฏิบัติจนรู้สึกว่ามองดูคนก็เห็นเป็นซากศพไปทั่ว คนใกล้ตัวเราแย้งว่ายายแก่ประสาท อายุ 42 คงประสาทจริงๆก็ได้ เพราะบางทีตื่นขึ้นมากลางดึกมองคนข้างตัวเป็นศพ เรานอนเตียงเดียวกับศพ ขยะแขยง เพราะเหตุนี้ถ้าอยู่บ้าน ดิฉันเลยเลือกนอนห้องพระเพราะปลอดภัยดี คุณรัฐคะ ตั้งแต่เปิดคอลัมน์มาเพิ่งจะมีคุณเป็นคนแรกที่ปฏิบัติได้ไกลถึงญาณที่ 4 ญาณมี 16 ขั้น ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ แต่ถ้าหากมีท่านผู้อ่านปฏิบัติไปไกลกว่านี้ ทว่าไม่ได้เขียนมาบอกกล่าวก็ต้องขออภัย และขออนุโมทนาด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะ คำตอบขอค้างไว้ก่อน และอาจารย์จะพยายามตอบให้อย่างละเอียด เพราะหากมีท่านผู้ปฏิบัติมีปัญหาอย่างเดียวกัน จะได้นำไปพิจารณาแก้ไข แต่เรื่องนอนในห้องพระนั้นไม่สมควรอย่างยิ่งค่ะ หลวงพ่อท่านย้ำนักย้ำหนาว่าห้ามนอนในห้องพระ เพราะเวลาเที่ยงคืนกับ1 นาที เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ท่านจะลงมาสวดมนต์ เกิดเราไปนอนในนั้นท่านก็จะไม่ลง เพราะท่านเหม็นกลิ่นมนุษย์ จำเรื่องของท้าวสักกะในบทก่อนๆได้ใช่ไหม ที่ท้าวสักกะเสด็จลงมาพยาบาลพระพุทธเจ้า ตอนพระองค์ทรงพระประชวร พระพุทธองค์ยังตรัสถามท้าวสักกะว่าไม่เหม็นหรือ เพราะกลิ่นมนุษย์ย่อมปรากฏแก่เทวดาทั้งหลาย เหมือนซากศพที่ผูกไว้ที่คอ กลับมาติดตามรับฟัง รู้อย่างนี้เป็นคนดีตั้งนานแล้ว ของรองศาสตราจารย์ดร.สุจิตราอ่อนค้อม จะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือสนับสนุนรายได้ให้ช่องด้วยการกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks ดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือสแกน QR Code เพื่อโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ